ผู้คนจอแจ เดินขวักไขว่กันอย่างพลุกพล่าน ในตลาดนัดยามเย็นแห่งหนึ่ง ของชานเมือง ของกรุงเทพมหานคร สาวใหญ่วัย45 ปี เธอผิวขาว สูงราว 160 เซนติเมตร เธอเดินเฉิดฉายเข้ามาในตลาด และกวาดสายตาของเธอ มองไปรอบๆตลาดแห่งนี้ วันนี้เธอมีแผนการที่จะทำอาหารอีสาน ที่เธอชอบกิน โดยเฉพาะส้มตำ ตำถั่ว ตำแตง และยำมะม่วง เธอเดินอ้อมไปทางด้านหลังของตลาดนัด ที่มีเนื้อที่ราว 4-5 ไร่ และเธอมาสะดุดตา และหยุดลงที่ร้านของเด็กหนุ่มน้อย อายุราว 25 ปี ผิวสีแทน ผมสั้นทรงสกินเฮด และรอยสักที่แขนทั้งสองข้างของเขา สายตาของสาวใหญ่วัย 45 ปี ที่เธอไม่ค่อยที่จะสนใจสินค้าที่วางขายอยู่เท่าไหร่นัก แต่ทว่า เธอเองชอบที่จะชำเลืองมองไปยังที่คนขายมากกว่า รับอะไรดีครับเจ๊ ช่วยซื้อหน่อยครับ ผมเพิ่งโดนเมียทิ้งไปครับ เด็กหนุ่มพ่อค้ากล่าวเรียกชักชวนสาวใหญ่ที่ยืนอยู่ด้านหน้าร้านของเขา พร้อมกับสบสายตากับเธอ หล่อแบบนี้ทำไมถึงเมียทิ้งล่ะคะสุดหล่อ สา เธอถามเด็กหนุ่มพ่อค้าออกไปเบาๆ พร้อมกับสบสายตาที่หวานซึ้งของเธอ อ๋อ ผมคงจะสะกิดเขาบ่อยเกินไปอะครับ เขาก็เลยทิ้งผมไปครับ ฮ่าฮ่าเด็กหนุ่มพ่อค้า เขากล่าวตอบกลับมา พร้อมกับหัวเราะ จริงเหรอคะน้อง สา เธอถามเด็กหนุ่มกลับออกไป แล้วแอบยิ้ม น่าอิจฉาจังค่ะ พี่สิคะอยู่คนเดียวเหงาๆ ไม่มีใครมาสะกิดเลยค่ะ เธอกล่าวกับเด็กหนุ่มออกไป พร้อมกับหัวเราะกับพ่อค้าหนุ่มอย่างสนุกสนานเฮฮา ตอนนี้ทางร้านของพ่อค้าเด็กหนุ่ม เหลือสินค้าอยู่เพียงไม่กี่อย่าง แต่ว่ามันมีสิ่งที่เธอมองหาอยู่ ก็คือมะละกอ แตงกวา ถั่วฝักยาว น้องคะ ถ้าพี่จะเหมาหมดทั้งร้าน น้องช่วยเอาไปส่งที่บ้านของพี่ในซอยได้ไหมคะ บ้านของพี่อยู่ไม่ไกลค่ะ สา เธอกล่าวกับเด็กหนุ่มพ่อค้าออกไป มาค่ะ อยู่ในซอยข้างๆตลาดนี่เองค่ะ เด็กหนุ่มพ่อค้า เขามองดูที่หน้าของสา สาวใหญ่วัย 45 อีกครั้ง แล้วกล่าวตอบกลับไป ได้ครับเจ๊ เด็กหนุ่มพ่อค้า เขาเอาสินค้าที่เหลือทั้งหมดของเขา ลงในตะกร้า แล้วเข็นรถเข็นของเขา ตามเธอไปจนถึงบ้านพักของสา เข้ามาสิคะน้อง เดี๋ยวน้องช่วยเอาไปไว้ ในครัวด้านหลังเลยนะคะ สาเธอกล่าวกับเด็กหนุ่ม แล้วชี้ไปยังจุดที่เธอต้องการให้เขาวางของ แตงลูกใหญ่น่ากินจังค่ะน้อง เด็กหนุ่ม มองที่หน้าของเธอ แล้วยื่นเอาแตงร้าน ขนาดเครื่อง จากในถุง ส่งให้กับเธอ ลองชิมดูไหมครับ เด็กหนุ่ม กล่าวชักชวนเธอออกไป พร้อมกับสบสายตากับเธอ สา เธอค่อยๆรับเอาแตงร้านลูกนั้นมา เธอมองไปที่ขนาดของผลแตง ที่ใหญ่ยาว แข็ง สดใหม่ มันลูกใหญ่มาก ใหญ่จนมือของเธอเอง ก็กำแทบจะไม่รอบ พี่อยากกินตำแตงค่ะ น้องทานข้าวเย็นมาหรือยังคะ เดี๋ยวพี่ทำให้กินค่ะ สา เธอพูดแล้วสบตากับพ่อค้าหนุ่มน้อย ที่รูปร่างกำยำ แข็งแรง จนเห็นกล้ามเป็นมัดๆผมยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ เจ๊ตามอร่อยไหมครับ เด็กหนุ่ม เขากล่าวตอบกลับมา ทั้งคู่ยิ้ม และมองสบตากันอยู่พักหนึ่ง รสชาติตำแตง ที่สาวใหญ่วัย 45 ปี ลงมือตำให้กับพ่อค้าหนุ่มน้อย ได้ลองลิ้มชิมรส มันช่างอร่อย เผ็ด แซ่บนัวถึงใจพ่อค้าหนุ่มน้อยซะเหลือเกิน รสชาติที่ลิ้นของเด็กหนุ่มน้อยได้รับ คือความอร่อย ที่เกินจะบรรยาย เจ๊ตำแตงได้อร่อยกว่าแฟนเก่า ที่เขาทิ้งผมไปอีกครับ เด็กหนุ่ม เขากล่าวกับสาวออกมาอย่างลืมตัว ชอบก็กินเยอะๆ กินนานๆนะคะ เดี๋ยวพี่จะตำให้อีกค่ะ ที่ตำแตงมันอร่อย มันอาจจะเป็นเพราะว่า แตงของน้อง ที่น้องขายอะ มันสด มันแข็ง มันกรอบดีค่ะ สากับเด็กหนุ่มพ่อค้า ตำแตงกินกันนานนับชั่วโมง มันแซ่บนัว อร่อยจนน้ำหูน้ำตาไหล กับแตงลูกใหญ่ๆ ยาวๆ สดๆ และกรอบ จากฝีมือการตำของแม่ไม้สาวใหญ่ ที่ผ่านประสบการณ์การตำแตงมานับครั้งไม่ถ้วน ถึงเวลาที่พ่อค้าหนุ่มน้อย จะต้องกลับไปเก็บแผงของเขาในตลาดนัดแล้ว แต่ดูท่าทางของเขา เหมือนอยากที่จะอยู่กินตำแตงต่อไปอีก เพราะดูท่าทางลังเล ที่จะขับออกไปที่ตลาดอีกครั้ง น้องออกไปเก็บแผงที่ตลาดนัดก่อนก็ได้นะคะ แล้วให้ขับมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวพี่ จะล้างครกเอาไว้รอนะคะ หรือว่าน้องจะกลับมาล้างครกให้พี่ค่ะ เดี๋ยวพี่รอนะคะ สาวใหญ่วัย45แต่กล่าวกับเด็กหนุ่มคนนั้นออกไป แล้วสบตากับเขาอย่างหวานซึ้ง ครับพี่ เดี๋ยวผมกลับมาล้างครกให้ครับ ตำแตงครกต่อไป คงอร่อยน่าดูนะครับ พ่อค้าหนุ่ม เขาตอบกลับมาเบาๆ แล้วค่อยๆเดินออกไป เสียงรถกระบะสี่ประตูสีดำ เลี้ยวเข้ามาจอด ที่หน้าบ้านของสาแล้ว สา สาวใหญ่วัย45 ปี เธอยืนรอเขาอยู่ที่หน้าประตูบ้านอย่างใจจดใจจ่อ ตำแตง รสชาติแซ่บนัว พริก 20 เม็ด และความอร่อยรอบใหม่ กำลังที่จะเริ่มขึ้นอีกครั้ง